นี่อุ้ยพี่น้องเป็นนางงามแฮง
เอาไปเฮ็ดหยัง
ตกตกตก อืม น่ะ อุ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศพบกันวันที่สิบห้าจ้ะพี่น้องมีนาคมหกแปดนะจ๊ะ วันนี้ยายกรอยู่บ้านไปรอหาคุณกินนบ่ทันลงควยจ้ะพี่น้อง กลับมาบ้านมัน มาเบิ่งเบา ว่ามันสิเป็นนางแล้วบ่เนาะ
อิหยังล่ะแม่ เคียงขากบ่
เออ ขี่ข้างขา ฟังไหวจ้ะพี่น้อง
เอ้า
ฟัง
แม่หมามันเข้าไปในสวน
ไป ไปขวดแล้วไปเบิ่งไหม ไปเบิ่งไหมมันขวดแล้วนะ
คนอยู่โตนี่ก็อ้าเฮ็ดเนาะ
เบิ่งสิเป็นยังไง ฟังไหวสิ โดนเติบแล้วเนาะ
ไผล่ะนั่น <laughs> พี่หลอด มันไปกวาดสวนเขา
มาเบิ่งทีละพี่น้อง มันสิเป็นแนวใด เอากระเบื้องมาปิด พูน ขึ้นหากไปหายเลย
แม่ตัวอยู่อยู่ดูกลางๆมันจังขึ้นบ่มันตัวอยู่โล่งๆนี่ตัวอยู่ขวางๆคือจั่งบ่ขึ้นหา
มันตายบ่ฮะ
หรือว่ามันตายแล้ว
ขึ้นคือกันนั่นดิ อืม
เอ้าลองเบิ่งเบิ่ง
โอ้
ตัวใดตัวที่เราปิดไว้งวดก่อน
มันตัวนี้บ่
อืมนั่นนะตัวถือแรกๆกัน
ตัวนี้
นั่นน่ะ
อือจับจอถือ เป็นนางแล้ว นั่นเป็นแล้วเป็นแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว เอาเนี่ยมาใส่เนี่ย
อันนี้มาใส่เนี่ย
พอเอา
ห่านเป็นนางแล้วพี่น้อง
อย่าอย่าเฮ็ดกันเฮ็ดกัน
อย่า มันสิอยากไล่ในคลิป นั่งพี่น้องเนี่ยค่ะ นี่อุ้ยพี่น้องเป็นนางงามแฮง
เอาไปเฮ็ดหยังกิน เฮ็ดเมนูเนาะ
เมนูยังล่ะพี่น้องมันสิแซ่บ
คั่ว
อืม
อุ้ยเนาะคือตัวงามแท้
ตัวใหญ่เนาะ ถ้าเจ้าว่าถอดใส่ไข่ก็ได้เด้
เอาแม่เอาแกะเลย
เดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยวยายก่อนกับสิค้นขึ้นก่อน นี่ออกหากได้ละ
ตัวแบบใหญ่เนาะ
เออโอ้ย
อื้อ
ห้าสิบบ่แม่น
ซ้ำ
ห้าสิบก่อนเด้นี่พี่น้อง
ซ้ำกำมือ
นี่
อู้บ่เคยกินจักเทื่อ
ปุ่น เกินห้าเดี๋ยวพี่น้องว่าอันตัวแรกเกินทางยาวๆมันสิปานนี้เนาะพี่น้องว่า อืมเกิน
บ่แม่นล็อตแรกบ่
อืม
ซุม
อืม ถ้าสิจอเบิ่งตัวแรกบ่อนเฮาก็สิ เอาปั่นไว้คือเก่า ฟังไว้ โอ้ย สี่สิบห้าสิบลูกไม่ได้พี่น้องนี่
เป็นเบิดแล้วนะ
พี่ยังแน่เลย
คิดว่านะ
อ้วนคือเป็นหางในขี้ดินมาเลยเหรอ ไอ้คนไอ้พยากรณ์จอที่ล่ะเรียกขอเสียน ตายพยากรณ์นี่ไม่เอา มาแกะเธอเธอละลูก แกะอย่างไรเนาะ มันตัวใดบ่นี่เขาก็สิปิดไว้ มันเป็นหางตัวนี้ เป็นอะไรตัวนี้ฮะ ห้ามมาไว้โดนเตือได้พี่น้อง บ่แม่นว่ามันกุดมาแล้วก็มากินกินเลยเด้ เพราะว่ามัน มันยังเป็นดวงอยู่นะห้ามบ่กล้ากิน นี่ น่ะ
ตัวงามเนาะ
งามคือจังอันรูปปั้นเนาะ
เป็นบ่
เป็นดวง น่ะมันเป็นดวงอยู่ เอาไว้เนาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราจะหายังมาปิดไว้
เอาเอาแยกไปดิ
มันไก่จะเป็นนางล่ะเอาไว้เดี๋ยวไปดิ บ่กล้ากิน มันเป็นนางกี่กล้ากิน
เป็นหยังแม่
มันเป็นหยังเนี่ยแกกินได้ยังเดียว อ้าวบ่กล้าสิล่ะ ตัวนี้ก็ยังเป็นดวงอยู่ เดี๋ยวเราสิหายังมาปิดไว้เอาสะเอาดินมาปิดไว้
เบิ่งอันนั้นที่ละพวกอันนั้นมันขนหนึ่งได้หลายนะหากหลายนะมันสิขึ้น นี่มันแตกตัวหนึ่งนั่น
ใช่
นั่นนั่น เทิงมือขึ้นมานั่น
อันนี้บ่ โอ้ตัวฮอตเตียตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ทันเป็น
ตัวอีพ่อ อีพ่อแกะ
อืมตัวนี้บ่ทันเป็นเอาไว้
ใช่
ตัวนี้ก็บ่ทันเป็น บ่ทันเป็นหนางอยู่ เอาไว้ เอาสิเอาแต่ตัวใดไม่หนางนะพี่น้อง เอาขี้ดินอัดไว้คือเก่านะจังว่าเฮาจ่อแนวนี้ จ่อว่าเพื่อว่า อ่ะมันบ่อันนี้เฮาก็สิปิดไว้คือเก่า
หันมาทางกล่องติ
ตัวนี้เป็นนางบ่ฮะน่ะ เอาเบิ่งเบิ่งเป็นนางบ่น่ะ
เป็นนางแล้ว
เป็นนางบ่
นี่ก็จึงเป็นนางนะเป็นนางแล้ว
มาแกะเบิ่ง ฮะเป็นนางอีหลี สามตัวแล้ว ฮะ มันเป็นตัวอีหยังวะไต เนาะ เป็นหมดหมด เข้าได้ปะ นะ เอาดวกต่อไปบัด ตัวนี้โอ้ บ่ทันเป็น ยังเป็นหนุ
เดี๋ยวมาเบิ่งมึง
มันเป็นดวงอยู่ ฮะอันตัวใดมันหางยาวๆกันนะ พี่น้องว่าตัวใดมันหางยาวๆมันสิเป็น
ขึ้นแล้วบ่
โอ้
บ่ทันได้เป็น
อืม
ว่าซ้ำนี่ได้เสียบ
แต่ว่าซ้ำนี่ก็กินได้เลยนี่
มันเป็นมันออกมันออกตีนเลย
บ่
นี่ลองตัวนี้
มันมันเลยเนี่ยมันเป็นแต่มันเลยซ้ำนี่
กลัวกินได้ได้ เอาเสียไปขัวนะพี่น้อง
ชิมเบิ่งเนาะแม่
อืมมีบ่
อู้มันเน่าแม่
ใคร
มันตาย
เออ ว่าตัวนี้มันตายจ้ะพี่น้องนะ
โอ้นี่ล่ะทำไมเรากิน
ตรงนี้ก่อน ตัวใดมันเน่า
นี่
เอาคือถิ่มใส่หม้องหั้น
เขาจะทิ้งที่นี่ เอ้า
เออ
เออแม่นอยู่เขาก็สิ
มันสิฝังอยู่
นี่นี่หมอ
เออฮะ
มีแต่ไข่มีแต่มันใช่ไหม
ไป
ยังไง
เอามาให้พี่น้องมึง
นี่นี่แหละจังซี่ละแซ่บ
พี่น้อง นี่
กลัวมันสิเป็นได้กินได้อมันสิตึง
อืม แต่ว่า
ลองขัวเบิ่งจักตัว
สั้นก็กินได้คือเก่า ลูกว่าขี้ขัวขี้ลองกิน
เป็นแล้ว
เป็นหรือบ่เห็นบ่ในกล่อง
เห็น
ตกตกตก นั่นติล่ะพี่น้อง มันตัวใหญ่เนาะ หน้าใหญ่แฮะ โอ้ยเกียสิเบิดนี่ มันสิได้เป็นถ้วยเหมือนนี่มันมันเป็นหนางเบิดนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เป็นนางแล้วอ่ะ
เป็นหนางบ่
เป็นแล้ว
อืม ก็เห็นมันสิแตก มันสิจ่อมึงบ่ทุกอันนะพี่น้อง จ่อให้พี่น้องมึงบ่ทุกอัน เบิ่งเบิ่งเป็นหางบ่
ยัง ยังยัง
เออตัวนี้หยังอยู่แต่ว่าไก่ล่ะคือกันทำกันกับตัวนั้น
เป็นแล้ว
น่ะ อุ้ยงามแฮงไปขัวเนาะ คอมเมนต์มาบอกอีเด้อพี่น้อง เฮ็ดจังไดกิน ไอ้ก่อนก็บ่ทันเคยได้นี่ บ่ฮู้อยู่ว่ามันกินเป็นนี่
เป็นแล้ว
แต่ว่าบ่ทันเคยกินจักเทื่อนะนะ มันบ่ฮู้เฮ็ดนะพี่น้องบ่ฮู้เฮ็ดกิน กินดินถือข้างหลังเอา
ที่รถรอดแหลกแล้วมันเป็นเนาะ
นั่นเด้ นั่น เป็นเบิดเลยนี่ นั่น โอ้ได้มาเนี่ยมาฟังไว้ที่ดินไว้เลยพี่น้อง เอามาฟังมันสิเน่าคือว่าหั่นล่ะ เป็นดวง เป็นดวงคือกันตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นดวง สิได้จักโตเนาะ โอ้ตัวนี้ก็เป็นดวงคือกัน ดวงเบิดจ้ะ ก็หอมจ้ะ หอมเอาแห้ง ตัวนี้เป็นนาง นาง ตัวงามแห้ง
แดดมันร้อน
หอนแห้งพี่น้องเอ้ยเอา เอาตัวนี้มันอันสอดตัวใดตัวใดแล้วนี่เน่าอยู่นี่อี ตายละ เอาสิจอนี่หน่อยนะ จออะไรก็ยันตาเลยปิดไว้นะ อ่าเป็นนางแล้ว อืม
ได้หลายอยู่เดะเนาะ
โอ้เดี๋ยวลายเดี๋ยวเที่ยวชีให้มันเป็นนางเป็นถ้วยแล้วนี่โอ้ยขัวกินเดี๋ยวสิขัวเอาละพี่น้อง
เมื่อไหร่บ่ไอ้ไรบ่
ได้ลายได้ลายตัวละ
ยังเกาะเลยนี่บ่
เออ โอ้ตัวนี้เป็นยัง
เป็นหนอนอยู่
เป็นนอนบ่
โอ้
มันเป็นนอน อืมจำนี่ไปถอดกินก็ได้นี่ขัวกิน ไม่ขัวกินเลย
มันพ่อแม่งอิหยังอ่ะมันไต
เปลี่ยนเป็นหนัง
อุ้ยมัน มันมีชีวิตอยู่บ่
เออแม่งอันนี้ล่ะ จังสิเป็นหยังเคยอยู่โอ้คืองามแท้
งามแหงไงวะ เหลืองมาเป็นอันทองคำมาเลย เป็นหนอน เป็นนาง
มันสิไปกลายไปเป็นจุจีบ่บัดนี้
อืมกลายเป็นจุจีดีละบาดนี้ เป็นแบบคือเฮากวนมาล่ะเห็นเฮาก็เห็นเป็นนั่นเป็นตัวจุจีคือเก่า จุจีใหญ่
โอ้ยลองมึงลูกใหญ่ๆหาลูกใหญ่ๆเบิ่งมันสิเป็นหน้ามันสิเป็นนอนมันสิเป็นอันนั้น
เป็นหยัง
เอาเบิดเลยนี่อันนี้เอาก็เอาขี้ออกเอาไปขั่วมันมัน
มันมันไม่ขี่เลย
บ่มีขี้เด้น่ะ
บ่มีขี้
อืมเอาเบิดเอาไปขัวกันก็ได้นี่
มีแต่ไข่มัน
มันคือหยังเลย
เออมันแซ่บ
เวลานี้มันสิแคนเขาเลยนี่
เออเอาเบิดก็ได้เนาะ อุ้ยตัวนี้มันจังสิเป็นอันนี้ล่ะนี่ บ่แม่น แกะออกเบิดโลดค่ะ
นี่ละมองมันสิแถบ
โอ้มันได้เบิดนี่กินได้เบิดเลยนี่
ไปได้เบิดก็แกะออกเด้อ ฮะ
แกะเบิ่งตัวผุนทุกคน เอาตัวตัวเป็นนางก่อน
เอาดู
แกะโลดนี่แกะแล้วมันสิตาย
อืมมันมันดีแท้เดะนี่ ยำแตกปุแตกปุ
โอ้ยตัวนี้มันตาย
เนาะ
อืม
อืม
อ่ะ
มันมันเป็นนางแล้วมันก็จั่งมันตายไปเลยนี่
อืม
อืม
บ่มีขี้เลยเด้ ขี้บ่มีเลย
อ่ะ
นี่เป็นนางเลย
เอออ่ะ
โอ้งามๆตัวนี้
งามโอ้ยขี่มีตัวนี้
จังว่า
จังล่างออก
อู้ตัวนี้ที่ตัวใหญ่แฮงเนาะ
อืม
ตัวแรกๆ
ตัวนี้ก็ตาย ตายเลยพี่น้องนะ
เป็นเชื้อราเลยเนาะ
อืมเป็นเชื้อราตาย
อืมอืม
อืม
เอาสิเอาเบิดแล้วก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เลยบ่อุ้ย
อืม เน่าเน่า
มันเน่ามันเน่า
อืมแบบนี้
เอาทิ่มที่นี้เนาะ
อืม
ทิ่มใส่โลดเราสิบ่ได้อันนี้
อืม วางไว้คือเก่า
ตัวนี้ก็เน่าแล้วจ้ะ
บ่เน่า น่ะ
โอ้เป็นนาง
น่ะ
โอ้มันเริ่มเป็นนางเลย
เริ่มเป็นนางแล้วเดือนนี้อาแม่นทำไปกลก็เขาก็ได้นางเลยทีละ
อืม
อันเขาไปหากล
ช่วง
ทุกคนอีกว่า
ช่วงนี้บ่
อืม ตัวนี้ก็เน่าโอ้
บ่เน่าได้เนี่ย
บ่เน่าบ่
บ่
อ๋อมันคือเป็นแนวนั้นมันคือเป็นน้ำ
มีน้ำเน่าได้นี่สิตาย
เจ้าฟันถือก่อนที่นั่น
บ
บ่แม่น
่
มันสิเน่าแล้ว
หึ บ่แม่นเลยนะ
มันถือมัน
ก็ว่าเจ้าฟันถือมัน
บ่
อืมที่ออกก่อน
นี่ตัวนี้เพิ่นก็สิเอาพี่น้องเพิ่นสิขัวกินคือกันเอ้าไอ้ก่อนก็สิเอาออกเลย ไปขัวสิหยังฮะ
อืมงามเนาะ
งามแฮง โอ้ยหลายเติบ จนเมื่อยนะผู้แก่นี่
อืมมันติง เนาะ
อืม
อีกประมาณ วันที่ยี่สิบนี่เป็นนางเบิด
อืมแม่นอยู่ เน่า
เน่า
เน่าหลายหน่วยแล้วเนาะ
อืม อีกมันสิเริ่มเป็นนางแล้วเนี่ยเนาะ
อืม
กินได้คือเก่า
จ้าแซ่บเพราะว่า
อืม
นางบ่
งาม งาม
แยกออกติ
คืออันอันอันนี้นะ มันเป็นคล้ายๆคืออันลูกปั่นอหย่าง งาม งามแฮง อืม
เจ้าไปถือมันอุ้ยเป็นตาแสบเด้นั่นมัน
บ่
อืมเจ้าไปถือมัน
ประเทศถือเด้
ถือมีดถือ
อุ้ย มันจะถือมันรวมกันได้
เจ้าขวาแคนคอนั่นมันเลยเด้
พี่ครัวกินมาพี่น้อง พี่น้องว่าแกงก็ได้เด้อ แกงใส่อันผักอีตูใส่หอมเพิ่นว่า
อืม งามแฮง
แต่ว่าเฮาสิคั่วกินลองเบิ่งจ้ะพี่น้องครั้งแรก
กินกินรสชาติ original มัน
อืมแกงถืออีกล่ะ
งาม บ่ถือดอกแทง วิเอาบัดนี้
เป็นนาง โอ้มันใจสิเป็นนางโอ้เป็นนางแล้วนี่ โอ้มีดถือได้บ่หั่นนี่
มีดถือ
เออมีดก็ถือ
อันนี้ อุ้ยไข่มันนม มันไข่มันบ่นะมันแตกว่ะ
นี่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้มันเป็นอันกำลังเป็นนาง แต่ว่ามันก็สิเสียบอยู่เลยนี่ วันนี้ข้างหาง สั่นเลยเอาไว้ห้าสิบอันนี้ เริ่มเป็นนางเบิดแล้วเนาะนะอันนี้
ครึ่งต่อครึ่ง
อืมเครื่องตะเครื่องเลย อืมตัวนี้เป็นนางขาวเลยนะ กระหลังนี่ล่ะโอ้ยเป็นหนามเลย
อันนี้แล้วมัน
แม่เทศถือบ่นี่
มัน มัน เฮ็ดถูกแล้วมันมันอันนี้แฮงมันบ่บางแฮง
อืม แม่เฮ็ดถือ
ต้องค่อยๆเจาะมาทางข้างนี่
ต้องจอค่อยๆ
นะ จั่งบ่ถูกไหม
อืมเป็นหนาม เห็นเบิ่งใน ติ๊กต็อก ก็เจ้าก็ยังฟันบ่แห้งเนี่ย ก็ยังฟันบ่สั่นก็บ่แตก อืมก็เกลียนอีหลีล่ะวะ อืมก็เก่งเติบเนี่ยนะ อืม นวล อุ้ยคือขัวยายก่อนขัวด้วยนี่ ตรงจะแบบ เฮาขัวแล้วเฮาสามารถไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวก่อนสิชิมมึงก่อน
แม่ใส่หยังแหน่นี่
ใส่ซีรสใส่เกลือนี่นะใส่รสดี ชิมมึงก่อนเกิดมาบ่เคยเคยกินบ่ อืมแซ่บตัว
รสชาติจั่งใด
มันแซ่บแซ่บอยู่พี่น้อง มันแซ่บเลยคล้ายๆรสชาติคืออันตอนี่ แต่ว่าบ่แซ่บเท่าตอปานใดดอก แต่ว่าก็ถือว่าแซ่บอยู่นะพี่น้อง เอาคลิปนี้เราก็สิ เป็นการเปิดเฮาฝังไว้แต่โดนแล้วพี่น้องเฮาไปค้นแล้วเฮากำลังมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันเป็นนางเป็นดวงแน่พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า